วะ สัตวะสัจจายุวะชีวะ กุสันโต โกนากัมมโนกัสสโปโกตาโนอาริยเมตไตโยกังเจนะสาวกาวารินิปุติงวาอาติตาวาอนาคตา ปัจจุบันมิพันเต กัมมาจิตโตกัมมาจิตังกัมมาจิตติกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังปัญจมังลามมโนกามสามสามคือจะเลยเกินเมืองล้างกลางเมาจางเมาเจอาเปเสนเลียวเจอุนเตนามอยอนกันก็ไว้ที่เขานำกาตังดีปี ให้ไหลหลอดล้นพ้นสี เมตตา อาสุภัง มรณานุสติ กัมมัฏฐานัง อาหัมพันเต พุทธานุสติ เมตตา อาสุภัง มรณังนุสติอังหิมาศีลกัมมังนิพพานะปัจจัยโยหนโตโนนิปัจจัยโยหนโตโนนิจังยังกินจิกุสาลังกัตตาปังกัมมังสัพเพ กายปัญญาวสมิวิสาลาโตสังสาริ ปิสังสานิกุเรโอตมะเกอาหังยาตาอาริยเมสุขังกุสาธุกุสุมิตินายมิยามิยาเอากาสตากา มาลายเสียนกำพาตั้งเสียงตั้งลงในเจ็มปีเจ็มสางเจ็มสัตเจ็มคนเวริยาสัตวะในชัจจวาลา
ถ่ายไปเลยฮะ ไปเรื่อย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง